สวัสดีจ้าทุกคน แม่พามาเข้าป่าอีกแล้วจ้ะ แล้วจักฝรั่งอยู่ไสเด้อจ้ะ เห็นพามาเข้าป่ามาเบิ่งเห็ดอีกแล้วจ้ะ มาจ้ะ แหวนพ้อจะเห็ดเผิ้งเกาลัดไหมจ้ะ แหวนก็ได้หลายดอกกันละ เนี่ย แหวนรอฝรั่ง แต่ว่าฝรั่งเพิ่นจักอยู่ไส ฝรั่งเพิ่นดังแล้วเพิ่นแยกวงไหมจ้ะ แหวนก็เลยเก็บเห็ดผู้เดียว เก็บเห็ดเผิ้งเกาลัด พามาเก็บเห็ดเผิ้งเกาลัดอีกแล้วจ้ะ แล้วจ้ะ อู้ เป็นดอกหนึ่ง เห็ดเผิ้งเกาลัด ดอกงามๆ นะจ้ะ เนี่ย นี่จ้ะ เห็ดผึ้งเกาลัด แต่ว่ามีแต่ดอกงามๆ ขาอวบๆ ใหญ่ๆ นะจ้ะ ดอกน้อยๆ แหวนก็เอาดิจ้ะ ดอกสีมันแกงแซ่บ ดอกละคำกรุบกริบไปจ้ะ ถ้าเห็ดเผิ้งหวานมาดอกหนึ่งจ้ะ เขาจะเห็ดเผิ้งเกาลัดไว้จ้ะ ดอกเพิ่นงาม โอ้ สิเป็นเน่าๆ บ่นี่ มันขึ้นราไหมจ้ะ บ่ได้ แต่ดอกนี่จ้ะ งามเลยจ้ะ กำลังขึ้น เฮ้ย กำลังขึ้นตะปูตะปิเลยจ้ะ เอาฝรั่งไปใส่ เงียบกริบเลยไหมฝรั่งไหม เพิ่นดังล่ะจ้ะ เพิ่นเลยแยกวง เห็ดเผิ้งเกาลัดกำลังออกก็มีจ้ะ น้อยๆ แน่ๆ แต่ว่าแหวนเอาจ้ะ แกงแซ่บจ้ะ แค่ดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆ ตะปูตะปิไหมจ้ะ อีกดอกหนึ่ง โอ้ นี่สองดอกตัวนี้ นึกว่าดอกเดียว อุ้ยขาไหม จะเป็นงาม เนาะจ้ะมันดอกหนึ่ง งามคักงามแน่งามกระดอกกระเดี่ย ฝนตกจ้ะ อากาศก็เริ่มเย็น หนาวเข่าหนาวเข่าเหรอ เห็ดก็บ่ค่อยมีล่ะ โหเมื่อยจ้ะเห็นบักซิดาแล้ว
เห็นบักซิดาแล้ว
เออ
ครับ บักซิดาได้แล้ว
โอ้ซิดาได้เห็ดแล้ว ซิดาดังแล้วแยกวง เมียต้องเดินตามหา
<laughs>
หัวเราะ
นี่ทุกคน
สวยสวย
โอ้แข็งกบกบ
โอ้ซิดาก็ได้ด้วย
เออเออ
โอ้ซิดาก็ได้ด้วยนะ
ได้
ยะใส่ตะกร้า ไปต่อ
ไปต่อ
เดินหนีเมียอีกแล้วเมียก็หลงป่าอีกหรอก หัวเราะ
ตาเมีย
เฮ้ยเหนื่อยอะ เหนื่อยตามหาคน ตามหาคนในป่านี่เมื่อยเลย ใช่ล่ะ
นี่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 เห็นแล้ว
เห็นแล้วสันว่าอ๋อมันนี่ฝรั่งก็ตาดีแท้
ตาดีดี
ไปมานำฝรั่ง อันนี้ฝรั่งตาดี ใส่ ฮะ มีว่าสันว่า โอ้ยเห็นไก่อยู่บาดอุเบีย ปลาตรงนี้สิหกเลยนะจ๊ะ อู้นั่นไงเห็นละ
นี่น้องจอกโน่นน้องจอก
เออ เก็บสนะ ฝนตกไหมจ๊ะอากาศก็เริ่มหนาว
กระปุกลึกกระปุกลึก
โอ้ดอกงามพร้อม
มีตามทีหลังสาด
โอ้ตัดออกเยอะนิดหน่อยก็ได้ขี้เหนียวอะไรขนาดนั้นเออ
<laughs>
สวยสวย
นู่นเห็นไหม
อู้นั่นน่ะนั่นน่ะรอยคนตัดอย่าบังอย่าบัง
คนตัดเยอะ นู่นก่อน
เดี๋ยว นี่จะรอยพลังตัดมันเนี่ย ก็จะเอาตัดขาถิ่มเบิดก็จะเอาตัดดอก พวกฝรั่งนะ นี่ดอกหนึ่ง ฝรั่งเก่งแน่ฝรั่งตาดี
ตาดีอะ
ตาเอ๋โอ้สวยด้วย โอ้โหสวยงาม
สวยงามอะ
ใช่สวยงาม โอ้ยตัดออกอีกก็ได้ฝรั่งขี้เหนียวจัง
เอ้ยมันเล่นก่อนออกตึก Dat ik.
เออนั่นแหละสวยสวยโอ้สวยมาก นี่ คนไทยเห็นคนไทยเห็นคนไทยพ่อคนไทยพ่อ หัวเราะ
คนไทยเป็นตาแล้ว
อย่าคนไทยเห็นโอ้ยดอกสวยมาก โอ้สวยสวยสวยตัดเลยเออนั่นแหละอุ้ยสวยงาม สวยมากเลยเนาะ
สวย
เฮ็ดห่มไหมจ้ะคุณน่ะ งามงามถ้าแหวนบอกกินล่ะจ้ะแหวนบอกเก็บไป ปล่อยเพิ่นขึ้นอยู่นี่ล่ะจ้ะเฮียพี่อีกจ้ะเห็ดห่มไหมจ้ะเพิ่นออกหลายหลายเต็มเลยพอละจ้ะแหวนพออีกแล้ว นี่โอ้ยดอกดีงามค่ะงามเนี่ย
กระปุกลึกกระปุกลึก
กับปุกลึกไทยลูกกับปุกลึกโอ้ยงามงามเก็บเลย
บาดสวยขนาดนี้
อย่า
บาด
โอ้บริฝนลิ้นนะจ๊ะอากาศก็เย็นเนาะ
อากาศเย็นหนาว
หนาว
ดูมีอีกไหม
ยายาดูฝรั่งบอกดูมีอีกไหมสันวะมีไหมทางนู้น
ไม่มี
ไม่มีมาเก็บเห็ดเนี่ยสองดอกสวยสวย
สวยๆ
อย่าสวยมากเลยติ๊กตอกติ๊กตอกฝรั่งไม่เห็น
ไม่เห็น
นี่สองดอก สวยมากสามดอกเล็กๆด้วยนะดอกอ้อดอกเล็กๆกระปุดแล้ว
แค่นี้พอก็โอ้คุณมาสวยน่ารักโอ้
โอ้ดอกสวยมากเนาะ
Ja, ก็อยู่
อันสีคือใบไหมจ้ะต้องเบิ่งดีๆไหมจ้ะ
มองที่ดี
ถ้าเฮาบ่เบิ่งดีๆเฮาแนมบ่เห็นเด้จ้ะ
โอ้นี่ดีมากๆโอ้โห
ฝรั่งที่ซ่าเลยนะจ้ะ
โอ้ ยาวันนี้มีเยอะโอ้
<laughs> โอ้สวยได้หลายดอกแล้วเนาะ
น่ารักดอก
โอ้โหฝรั่งเห็นไหม
นี่
เนี่ยฝรั่งไม่เห็นเหรอ
โอ้เห็นมาโลฝรั่ง
นะ
โอ้โห
ฝรั่งเห็นเห็ดเผิงเกาลัด
โอ้โห
ฝรั่งบ่เห็นสไตล์พิน
โอ้โหไม่เห็นอันนี้กับเล็กไม่เห็น
เออ
โอ้กูดโอ้โหเมีย
ถึงบอกมองแค่ช้าไงสวยมากเห็ดงามมากจ้ะปีนี้เนาะ
โอ้กูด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 
เห็ดสวยมากเลยปะคุณอีกว่าเราไอเห็ดพึ่งเกาละข้างหลังคุณอีกสองดอก
เจ็บไหม
เก็บสี่ดอกสวยมากเลยสองดอกอ่ะนี่จ้ะงามงามสามดอกดอกน้อยพร้อมสี่ดอกดอกด้านน้ำเฮียเอาใส่ตะกร้าเมีย โอ้สวยสวย โอ้ตัดดีๆสวยมาก อย่านี่ด้วยอีกสองดอก
สองตกโอ้บอกสิดา
อย่า
ดาเก่งเห็น ฝรั่งเห็นสองตกกันเดียว แต่คนไทยเห็นเยอะ
สีมืดๆโอ้ยเสียดายเสียดายฝรั่ง
โอ้นี่เป็นกระปุก
โอ้เอาเน่าตัดเอาดอกได้ไหมดูดิ โอเคได้ มันอยู่ในป่านะจ๊ะมันเป็นมืดๆนะจ๊ะ จ้ะพ่อเฮ็ดเพิง เฮ็ดเพิงเกาลัดดอกใหญ่ๆงามๆจ้ะ เป็นมืดๆไหมจ๊ะ FC จมมามืดมืด มืดจ้ะอยู่ในป่าจ้ะหุ่นฝรั่ง เสื้อสีฟ้า มืดอยู่จ้ะ แดดก็บ่ออกไหมจ้ะ เฮ็ดเพิงเกาลัดดอกงามงาม มารอฝรั่งดอก
ไม่รอฝรั่ง
บ่ ฝรั่ง ดังและแยกวง ไป เหนื่อย เมื่อได้จ่าย่างหาเฮ็ดมืดๆเนี่ย อันนี้เฮ็ดอีหยังนี่เฮ็ดเพิงขมแต่เนี่ย ดอกใหญ่เนี่ย บ่เอาดอก ไป อีหยัง ฝรั่งเอิญมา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 อยู่ มีอะไรให้มา โอ้ โหฝรั่งกันพ่อเฮ็ดเพิงเกาลัด
หนึ่งสองสามสี่
ดอกงามงามพุ่นน่ะ ป้าดมันงามแท้
เก็บไหม
งามงามงาม เก็บสิเอาใส่ตะกร้าเมียเนี่ย ดอกสวยมากเลยโอ้โหเก็บอีกดอกนึง มันแก่แล้วไม่เอาดีกว่าเอาดอกนี้เอาดอกนี้ นี่นี่เอาตะปูตะปูนี่
Ja, gut, ตัวนี้คนเอา
เฮ้ยตะปูใหญ่ๆเนี่ย
Ja, นี่
โอ้ใครมาเดินเด็ดทิ้งเนี่ยเสียดายจัง นี่เอาดอกใหญ่ๆเนี่ย
โอ้โห
สวยมาก
โอ้โหสวยนัมเบอร์หนึ่งเฮีย
ใส่ตะกร้าเมีย
นู่นนู่น
ไหน อู้นั่นก็ดอกใหญ่มากไม่เอาหรอก
เป็นเกียร์เลย เป็นเกียร์เลยเหรอ
แก่แล้วไม่เอาดอกใหญ่
นี่ไม่เอาให้ไกลให้ไกลอยู่
นี่ดอกใหญ่มากจะมองเนี่ยคุณนะ ป้าด แต่ว่าแหวนบ่เก็บดอกจ้ะ ดอกใหญ่คักดอกยางงามเลยจ้ะ เนี่ยฝรั่งไม่เห็นอีกแล้ว เนี่ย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  สองดอกเลย
โอ้ไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ
อ่า
ไม่เป็นไร เนี่ย
โอ้
คนไทยเห็นก็พอ
คนไทยเห็นผัว
อย่าคนไทยเห็นเป็นพอข้างหน้าอีกได้ปะ
มาเฮีย
ใช่ไหม
ไม่มี
เดินดีๆ มันจะไม่มีนะไง เดี๋ยวเหยียบนั่นน่ะ ใช่ไหมน่ะใบไม้
ไม่เป็น
<laughs>
คนไทยเก็บ alles
เป็นใบใหม่
เอาเก็บทุกอย่างเลยคนไทย
<laughs> อย่า รักคุณพ่อ พ่อเอิ่นตะเฮา อันนี้แม่นบ่นี่แม่นบ่สัตว์โอ้ยอันนี้ เห็ดผึ้งเกาลัดสิเนี่ย ดอกใหญ่ดอกงามงามมึงเนี่ย แต่เพิ่นงามกว่าดอกกระเดียนะ ป๊าดเนาะ
พูน่ะพูน่ะโอ้โหแข่งกันนี้
สวยด้วย
สวย
มังเห็ดโฮมเลยจ้ะคุณนะป๊าด ดอกใหญ่ดอกงามดอกประตือไปเตงามคัก อิหยัง ฝรั่งเอิญแต่ว่า แม่นพ่อดอกหนึ่งงามงามพุ่นนะ ป๊าด นี่แม่ ป๊าดพุ่นแม่ นี่อีกนี่แม่ ป๊าดมาดอกใหญ่ดอกงามแท้
อันนี้เป็นเสียเร็ว
แก่แล้ว
เสียแล้ว
เนาะ ใส่
ไม่เห็น
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้สวยสวย อ่ะตัดเลยฝรั่ง เก็บเลย เดินเร็วกับอะไรหมื่น หมื่นกิ่งไม้ง่าไม้
ใครกัดเขา
หมื่นกิ่งไม้ง่าไม้จะสิล่มไหมจ๊ะ
ใครกัดเขาเฮีย
แมลงกิน สวย เนี่ย ไอ้เพิ่งเกาลัดอีกแล้วจ้ะ
ป้าคนไทยเห็นเยอะ
นะแต่ดอกที่สวยเนาะ นี่อีก นี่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 
ๆน่าช้าๆคนไทยโอ้ฝรั่งมันเป็นเร็ว
<laughs> จ้าคนไทยฝรั่งไม่เป็นเร็วอ่ะสัตว์นี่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 
คุณเห็นที่ไหน
นี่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 ก็นี่แล้วก็นี่อีก โอ้แล้วก็นี่นี่ก็นี่
หยุดไม่ได้ฮะคนไทยฮะ
หยุดไม่ได้ แล้วก็ดอกใหญ่ดอกใหญ่
นี่ได้เหรอ
อันนั้นอันนั้นอันนั้น อันนั้นเอาด้วย ก็นี่
ป้าใหญ่เลย
นี่สวยมากเนาะ แล้วขาก็ใหญ่ด้วยเนาะ ว้าวพุ่นน่ะ
พูน่ะยังเป็นเสีย
สวยมากไม่เป็นเสียเลย อ่ะเอาใส่ตะกร้าเนี่ย เออ เห็ดคอนสนออกอ่ะจ้ะ
ป้านี่กินอันนี้ไหม
เห็ดคอนสนออกแล้ว ไม่เอา
อันนี้มา
เห็ดคอนสนอ่ะจ้ะหลายหลายบางเนี่ยดอกกำตูมก็มีจ้ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เบิ่งเลยจ้ะ ป๊าด งามแท้ แต่แบนบ่กินมาจ้ะแบนบ่เก็บ ลังพ่อดอกน้อยๆสัตว์ ดอกน้อยๆ โอ้ โอ้ขึ้นเชื้อราแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ขึ้นเร็ว
ขึ้นเชื้อราแล้วไม่เอา ฉันเจอเห็ดเพิงเกาลัด งามงามจ้ะ โอ้เบิ่งดอกคนเนี่ย งามอีหลีจ้ะ น่ะ รู้อีกดอกหนึ่ง ปาดบนเลยจ้ะ ว่าให้เอาได้จังใดเนาะจ้ะเนาะ งามปานนี่ มันนะ ผึ้งเกาลัดนี่สุดยอดเลยจ้ะ เอากระเด็นกระเด็น ผึ้งเกาลัดนี่ดอกงามงามจ้ะสุดยอดเลยปีนี้ ยอมรับเลยจ้ะ นะ ปุ้ย มันดอกเพิ่นงามคักงามแน่ ฮะ
อักษิรามา
ฝรั่งก็เอิ่นดีดี แม่นก็หอบแล้วใส่
กระปุกกระปุกกระปุก
ใส่ มาโลนเนอะ โอ้โหเห็ดเผิงหวาน โอ้โหสวย ดอกกำลังสวยเลย
อันนี้
สวยมาก
โอ้โห โอ้นี่ที่มันเน่า
ที่มอสจะเน่าแต่ที่ใบไม้น่ะจะไม่เน่าจะสวย เนาะ
เนี่ย
ฝรั่งมาเห็นแต่ฝรั่งย่างผ่านเนี่ย งามด้วย
<laughs> ฝรั่งหาสไตล์ปิดมาแฮมาโลนึง
ไปนี่ดอกหนึ่งนี่นี่นี่ เห็นยัง
ปาด โอ้โหคนไทย
สองดอกไหม
สองดอกยะ
เดี๋ยวสองดอก
โอ้โห
เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึง เก็บเลย
ตามแบบไหนออก
โอ้โหงาม โอ้โหสวยสวยสวยสุดยอดเลยฝรั่ง
สุดยอดเชียวคนไทย โอ้โห
ได้หลายดอกกันได้จ้ะ
โอ้สวยขนาดนี้
สวยเนาะ
ปาดเฮ้ยใหญ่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  โอ้กบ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 มันเป็นเสีย ดีมาก
สวยสวย แม่นพ่ออัน
ๆยังคนไทย
เห็ดเผิงเกาลัดจ้ะคุณ
นี่ก่อน
อย่าเอา นี่ดอกน้อยๆก็เอา
เอ๊ะ
ตัดไม้ <laughs> ตัดถึกไหม นี่ นี่อีก
ปาด
สามดอก
สามดอก โอ้สวยขนาดนี้
สวยเนาะ
เนี่ย
นี่อีกดอกนึง ถอยมาถอยมา
มันเป็นเรื่อง
โอ้โอ้จะเหยียบ นี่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  หลายตาลเลยจ้ะนี่ กิ่งไม้จะคลองกิ่งไม้สีลมตลอดเลย
ปาดอยู่ข้างในที่ใบ
ของกิ่งไม้สีลมตลอดเลย
โอ้ kaputt.
ไม่เป็นไรเอาสวยมาก ยายาสวยมากเอาไป หาต่อหาต่อ ตรงนี้จะเฮ็ดเผิงเกาลัดไหม ป้าดมันดอกงามแท้ ไปไป แต่แหวนบ่เอาดอกใหญ่ไหมจ๊ะแหวนจะได้ดอกเล็กน้อยเสีย แหวนมากดอกน้อยเสีย <laughs> ไปต่อ คุณจ้ะ ป้าด เพิ่นก็งามอีหลีเด้อจ้ะ โอ้ยเฮาหลงไหลจังได้เบิ่งเนี่ย งามคักงามแน่ โอ้โอ้ติด กิ่งไม้ งามอีหลีจ้ะ น่ะดอกใหญ่ๆงามๆจ้ะแล้วแบนบ่เก็บจ้ะปล่อยเพิ่นไปนี่ล่ะ เป็นได้เหนื่อยยัง
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว
ได้นี่สองดอก
สองดอกฮะสวยสวยไหม ให้ตะกร้าเมียไว้ ไปหาต่อ
ไปกับบนนี้ที่เรามุ่งทางหลัง
หาต่อหาต่อ เมื่อยเมื่อยจนเศร้าหอบหอบล่ะ เฮ้ย